สวัสดีครับ ชาวยูทูบทุกท่าน วันนี้ก็มาเอาทรายเช่นเดิมนะครับ เชียงคาน ติดเที่ยงครับวันนี้ รอเขาเจ้ากินข้าวอยู่ครับ นี่ทรายเพิ่นเอามาสต็อกไว้นะครับ เที่ยงครับ รอรถตักมาตักให้อยู่ วันนี้มากับรถคู่ใจครับ เซ็กเทา ซีรีส์ 7 ครับ พร้อมหางซีบีดำของบริษัทโชคเจริญทรัพย์ปราจีนครับ ตัวนี้ไหลเบาอยู่ครับ หางเบานะครับ ดูบรรยากาศรอบๆ ครับ ถ้าได้เก็บผ้าใบอยู่ครับ กินข้าวบ่ทันอิ่ม นี่ครับ เพิ่นกำลังสิเฮ็ดตาชั่งใหม่ครับ ทาทราย ผ้าใบให้เบิดพี่น้องครับ บ่ได้ทะเบียนอยู่ครับ หางใหม่ครับ บังฝุ่นเต็มใบเลยครับ นี่ก็เป็นเลสครับ สวยงามอยู่ครับ หางกระบอกให้หน่อยดี คอจงอาง ถังมีเนียมครับ ครับ ขออนุญาตเก็บผ้าใบกันครับ